สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการ สืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีนะคะ ดิฉันฐานุตราหลีวิทยานนท์ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ รายการนี้ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรนะคะ กับสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปยังอำเภอปราณบุรีกันค่ะ ที่นี่ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่ความสวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด หรือชายหาดปราณบุรีเท่านั้นนะคะ ที่นี่ยังมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปศึกษาเรียนรู้ค่ะที่ที่ดิฉันพูดถึงนั่นก็คือโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลเลยค่ะคุณผู้ฟังอยู่แค่ปราณบุรีนี้เองนะคะ เลยจากหัวหินไปประมาณสิบกว่ากิโลเท่านั้น และในวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากหัวหน้าสมศักดิ์กรีธาธรหัวหน้าวนอุทยานปราณบุรี และหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาพูดคุยให้เราฟังถึงโครงการนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับหัวหน้าสมศักดิ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับผมครับครับ
ค่ะ ต้องถามนิดนึง ถ้าบอกว่ามาปราณบุรีบางคนนึกว่าจะไปเที่ยวทะเลอย่างเดียว แต่จริงๆที่นี่มีโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณที่ตั้งมานานแล้วนะคะ อยากถามอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะบอก เอ๊ะนานแล้วไม่รู้จักที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็มีความสำคัญกับพื้นที่นี้ยังไงบ้างคะ
ครับตรงสถานที่ตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นวัดอุทยานปราณบุรีแล้วก็จะเป็นโครงการพระราชดำริอีกโครงการหนึ่งก็คือในเป็นโครงการผลิตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพันปีหลวงครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยเคยมีพระดำริโดยตรงแล้วก็พระองค์ท่านได้เสด็จมาที่ในพื้นที่วัดอุทยาน
อืม
แล้วก็ทรงมีพระดำริ เกี่ยวกับเรื่องการให้อนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ที่คงเหลืออยู่น้อยให้คงอยู่ต่อไป
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองแต่เดิมทางกรมป่าไม้เองก็ได้มีการสนองพระดำริของทั้งสองพระองค์ครับ ในการฟื้นฟู พื้นที่ป่าชายเลนซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางกรมป่าไม้เดิมได้ได้เคยให้สัมปทานกับทางภาคเอกชนนะครับ
อืมค่ะ
ที่ว่าให้ทำสัมปทานนากุ้งและปรากฏว่า หลังจากที่อายุสัมปทานหมดลงก็เป็นช่วงจังหวะที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาทางทางกรมเราเองก็ได้กำหนดพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ให้เป็นโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติซึ่งในวโรกาสที่พระองค์ท่าน ทรงครองราชย์เป็นปีที่ห้าสิบเมื่อปีสองห้าสามเก้าครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเองเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาในพื้นที่ของเราซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหลืออยู่น้อยฮะเพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับเนื้อที่มีแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่ แล้วก็มีการปลูกพื้นฟูป่าชายเลนเนื้อที่กว่าพันไร่ตามพระราชดำริ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านนะครับ
อืม
ทำให้พื้นที่ตรงนี้คงความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งมีพื้นที่กว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โครงการครับ
ค่ะ
และปัจจุบันนี้ก็ได้รับการพัฒนาแล้วก็มีการประกาศเป็นวัดอุทยานปราณบุรีก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากอำเภอหัวหินมากนักครับครับผม
ค่ะ ถ้า ถ้าจะให้หัวหน้าช่วยเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพเลยความแตกต่างระหว่างก่อนที่จะมีโครงการพระราชดำรินี้เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วพอมีมาระยะหนึ่งนี่ความเปลี่ยนแปลงมันมีขึ้นมากมายขนาดไหน แล้วก็แตกต่างกันขนาดไหนคะ
ต้องนำเรียนว่าพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นที่ที่ผมได้เล่าให้ฟังก็คือเป็นพื้นที่นากุ้ง
อ่า เป็นนากุ้ง
ถ้าถ้ามองสภาพจากนากุ้งร้างก็คือเป็นสภาพโล่งเตียนหลังจากมีการสัมปทานนากุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนั้นก็เศรษฐกิจเป็นช่วงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำก็ทำให้การสัมปทานนากุ้งตรงนั้นก็เกิดภาวะขาดทุนแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการได้ทางกรมเราก็ได้นำพื้นที่ตรงนั้นกลับมาคืนมา
ค่ะ
แล้วก็มีการ ฟื้นฟูสภาพป่าซึ่งตอนนั้นเราได้เชิญชวนทางภาคเอกชนและหน่วยราชการต่างๆเช่นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั้นได้ได้เข้ามาปลูกป่าบริเวณดังกล่าวครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ ผืนผืนป่าชายเลนที่เดิมเป็นสภาพเปลี่ยนป่าเสื่อมโทรมโล่งๆก็ตอนนี้ได้กลับฟื้นคืนมาก็ ปลูกป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็ ประมาณ ยี่สิบห้า ปีก็ทำให้พื้นป่าตรงนี้คงความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาที่จากเดิมที่เป็น
ค่ะ
พื้นที่โล่งเตียนแล้วก็มีสภาพเสื่อมโทรมไม่น่าดูนะครับ
อืม ก็คือถ้า
ปัจจุบันก็
ค่ะ
มีการในพื้นที่ป่าชายเลนเองก็มี ในส่วนที่มีการฟื้นฟูให้ให้คงความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็ได้มีการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ซึ่งซึ่งชื่อเนี่ยก็เป็นชื่อที่พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของวนอุทยานก็จะมีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติต่างๆมีการพัฒนาจนให้เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวซึ่งผิดจากเดิมที่นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาก็จะไม่เห็นอะไรได้เข้ามาแล้วก็กลับไปก็ไม่มีสัมผัสธรรมชาติตอนนี้เราก็มี
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสัมผัสธรรมชาติมากขึ้นนะ การใช้ประโยชน์ด้านชายหาด การล่องเรือชมธรรมชาติป่าชายเลนนะครับครับผม
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้หลับตาเห็นภาพก็คือเป็น เป็นโล่งๆ กว้างๆเหมือน
ใช่ครับ ครับ
เอ่อ ทุ่งร้างๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหัวหน้า
ครับชายหาดเองก็ไม่ได้มีการพัฒนา ก็ทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเขียวครึ้มไปหมดแล้ว
ก็ ครับตอนนี้แล้วก็มีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ค่ะ
ทั้งศึกษาดูงานและก็เยี่ยมชมครับครับผม
อืม ค่ะ เมื่อสักครู่ที่หัวหน้าบอกว่า เอ่อ ป่าชายเลนได้รับการพัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวเห็นบอกว่ามี เอ่อ เป็น walkway เดินศึกษาธรรมชาติ ตรงนี้เนี่ยถ้า
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปเดินดูธรรมชาติตรงนี้เราจะไปเห็นอะไรบ้างคะสำหรับในพื้นที่นี้
ในพื้นที่ของโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรีเนี่ยก็จะมี ต้องนำเรียนว่ามีพื้นที่ที่เป็นสภาพป่าที่เป็นธรรมชาติอยู่สามส่วน
สามส่วนค่ะ
นะฮะ ส่วนแรกคือที่เป็นไฮไลท์คือ บริเวณพื้นที่เป็นป่าชายเลน
ค่ะ
ก็จะมีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถสามารถเรียนรู้มาสมที่ป่าชายเลนโดยจาก ป้ายสื่อความหมายป้ายการทำต่างๆภายใน เส้นทางเดินนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการล่องเรือชมธรรมชาติป่าชายเลนนะฮะแล้วก็ ส่วนหนึ่งคือบริเวณที่ที่ป่าชายหาดซึ่งเป็นอยู่ติดทะเลอ่าวไทยเนี่ยหน้าหาดของเราก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถเล่นน้ำทะเลได้ อีกโซนหนึ่งก็คือโซนป่าเบญจพรรณ
ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณ เขา เบญจพาสต่อเนื่องจากเขาหัวรามเนี่ย ก็จะมีสัตว์ป่า สงวนสัตว์ป่าคุ้มครองที่หายาก ซึ่งคำว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างคือพวกกวางป่าเลี้ยงผานกยูงนะฮะ
โอ้
ก็ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ป่าที่มีค่อนข้างมีความหลากหลายทางธรรมชาติ
ค่ะ
มีความพิเศษจากพื้นที่วนอุทยานซึ่งเรามีพื้นที่เล็กนิดเดียวประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่ครับผม
อืม หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่แต่มีเอ่อในเรื่องของป่าสามรูปแบบเลยทีเดียวที่จะไปเที่ยวชมได้
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อได้ดูพวกเรายังชมได้สัมผัส
ค่ะ อย่างอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่หัวหน้าบอกว่าเอ่อตรงที่ติดกับ เชิงเขาเจ้าพ่อหัวรามตรงนั้นจะมีเป็น
ครับผม
เอ่อสัตว์ป่า ที่อยู่ตามธรรมชาติเลียงผาก็มีเหรอคะที่นี่
ใช่ครับเรา นี่ครับมีประมาณห้าถึงหกตัวครับ
อ๋อ โอ้ยไม่เคยทราบมาก่อนเลยเพราะว่าหายากมาก
นกยูงจะสามารถเห็นได้ นกยูงสามารถจะเห็นได้โดยทั่วไปอยู่แล้วนกยูง
ค่ะ ค่ะ
กวางจริงๆแล้วต้องนำเรียนว่าสัตว์ป่าเหล่านี้เป็นสัตว์ป่าที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยพระองค์ท่านได้ทรงปล่อย คืนสู่ธรรมชาติบริเวณนี้เมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งนำเรียนว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่
ค่ะ
อยู่ติดกับโครงการสวนป่าหาดทรายใหญ่ตามพระดำริของพระองค์ท่าน นะครับ
ค่ะอืม
ก็เลยทำให้สัตว์ป่าเหล่านี้แพร่พันธุ์แล้วก็อาศัยอยู่บริเวณเขาเบญจพาสเขาหัวรามในพื้นที่ของโครงการนะครับ ทำให้สามารถ มาเห็นได้โดยทั่วไปนะครับ
อืมค่ะถ้าถ้าใครไปเที่ยวชมในจุดนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสเห็นสัตว์ป่าต่างๆที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปล่อยไว้ตั้งแต่ปีสามสองป่านนี้เขาคงจะมีเอ่อทายาทเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโดยเฉพาะกวางป่านี่มีหลายร้อยตัว
อืม อืมเป็นร้อยเลยโอ้
ซึ่งกระจายอยู่พื้นที่ทั่วไป
ค่ะน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศป่านะคะขึ้นเขาไปดูแต่ว่าในส่วนของป่าชายเลนล่ะคะป่าชายเลนนี่มีจำนวนสัตว์น้ำอ่าสัตว์น้ำเขาเรียกสัตว์น้ำชายเลนนะหัวหน้าเยอะไหมคะแล้วมีมีสัตว์ชนิดใดที่แบบเป็นความพิเศษที่จะพบได้เฉพาะถิ่นบ้าง
ครับ สัตว์น้ำภายในพื้นที่ป่าชายเลนส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นพวก พันธุ์ปูแสมต่างๆที่เห็นได้ชัดนะครับ
อืม อืม
นอกจากนี้แล้วก็จะมีพวกปูทะเลซึ่งโดยเฉพาะปูทะเลเนี่ย ต้องนำเรียนว่า ทั้งสองพระองค์ครับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จในพื้นที่โครงการรวมทั้งหมดเก้าครั้งด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทุกครั้ง พระองค์ท่านก็จะ ทรงปล่อยปูทะเลซึ่งเป็นการที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์สัตว์น้ำในพื้นที่ของของโครงการนะครับซึ่งตรงนี้เองเราทางโครงการเองก็ได้มีกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมการปล่อยปูทะเลคืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นการสนองพระดำริของพระองค์ท่านในเกี่ยวกับเรื่องการรักษาน้ำในพื้นที่ครับ
ค่ะ หมายถึงว่าตัวโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมปล่อยปูทะเลคืนทะเลแบบนี้ทุกปี
ใช่ครับ ก็ จะเป็นกิจกรรมหลักเลยครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ในพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
แล้ว ค่ะ ค่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงไหนคะที่จะมีกิจกรรมปล่อยปู
ทั้งได้ทั้งปีครับ
อืม ค่ะ
โดยเรานำปูจากพื้นที่พื้นที่ทางปูทะเลครับจากพื้นที่ทาง สามยอดชลบุรี มามาปล่อยในพื้นที่ของเราเพราะว่าเป็นเป็นสัตว์น้ำที่มีพื้นเพในในท้องถิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
เพื่อให้ขยายพันธุ์แล้วก็เป็นประโยชน์กับทางชุมชนแล้วก็สัตว์ป่าน้ำป่านะครับ
อืมก็คือเอ่อ
เพราะว่า
ส่วนนี้เป็นการ
เพราะว่าเราเราเองก็ได้
ค่ะ
คือเราเองได้ได้ได้แบ่งพื้นที่โซน ให้ให้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านหรือราษฎรเนี่ยสามารถหา หรือเก็บประโยชน์จากทางปูทะเลได้
อืมว่ากัน
ในส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เราอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
ค่ะ
จะไม่ไม่มีการเก็บหาครับ
ค่ะก็คือนอกจากจะทำหน้าที่ในการอนุรักษ์สัตว์น้ำอย่างปูทะเลแล้วคือมีการแบ่งโซนให้เห็นชัดเจนว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ครับชาวบ้านก็จะมีการอนุรักษ์นะโดยเฉพาะ ไอ้ป่าโกงกางร้อยปีที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำปราณบุรีซึ่งตอนนี้ได้เห็น จังหวัดตราดนะฮะจันทบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีที่ที่เดียว
ค่ะ
ที่มีต้นโกงกางขนาดใหญ่เป็นโกงกางใบเล็กครับอายุกว่าร้อยปี
โอ้เป็นต้นที่เรียกว่าเป็นปู่โกงกางแบบนั้นเลยไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับ
อืมอันนี้คือต้อง
ซึ่งซึ่งชาวบ้านหรือราษฎรเขาเขาได้อนุรักษ์ไว้
ค่ะ
มีที่เดียวครับในน่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางที่มีที่เดียวที่ที่เดียว
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้หัวหน้าคะทราบได้ยังไงว่าโกงกางต้นนี้มีอายุ เป็นร้อยปีอะคะสังเกตจากอะไรอะคะ
เราสอบถามจากคนรุ่นเก่าๆประมาณสามสี่ช่วงอายุคน
ค่ะ
ก็น่าจะมากกว่าเกือบเกือบสองร้อยปีด้วยซ้ำไปครับ
อืมก็คือใช้ถามจากคนในพื้นที่ผู้เฒ่าผู้แก่คือเห็นต้นนี้มาตั้งแต่สมัยนู้นมันก็ยังอยู่ตรงนี้อืมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คนอายุเจ็ดแปดสิบก็เขาก็เห็นทั้งเห็นมานานแล้ว
ค่ะ ทุกวันนี้
ครับผม
ต้นโกงกางต้นนี้ยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหมคะหัวหน้า
มีเนื้อที่ประมาณสิบไร่ครับ
อืม
เยอะมากพอสมควรครับ
ค่ะ
อยู่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปราณบุรีก็ต้องนั่งนั่งเรือไปฮะนั่งเรือจากทางโครงการไปทางวนอุทยานปราณบุรีไป
อืม
ชมป่าชายเลนแล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำปราณบุรีแล้วไปหยุดที่บริเวณที่ป่าร้อยปีครับ
ค่ะ จะเป็นโซนป่าร้อยปี
ครับผม
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเป็นความพิเศษเป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ก็ได้เลยเนาะ ถ้าอย่างนั้นถ้าใครไป
ใช่ครับ
เที่ยวตรงนี้ก็คือสามารถนั่งเรือออกไปเพื่อชมโซนป่าโกงกางร้อยปี แล้วอย่างนี้หัวหน้าคะ
ครับผม
เอ่อ ในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พอมีการอนุรักษ์ แล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาได้รับประโยชน์อะไรจาก เอ่อ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นไหมคะ เห็นบอกว่ามีอาชีพใหม่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย หลังจากที่มีการจัดตั้งโครงการขึ้นแล้ว
อ๋อครับคือแต่เดิมเนี่ย ที่เป็นวนอุทยานก็พื้นที่ตรงนี้ก็
ค่ะ
ก่อนที่จะพระองค์ท่านจะเสด็จมา นักท่องเที่ยวก็เข้ามาก็จะได้เห็นแต่พื้นที่ที่เป็นป่าสนแล้วก็ป่าป่าชายเลนซึ่งไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ ป่าชายเลนได้สัมผัสกับ ธรรมชาติตรงนั้นได้แต่หลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จมาก็มีการก่อสร้างสะพานทางเรือสื่อสารธรรมชาติป่าชายเลนเมื่อปี
ค่ะ
สี่สิบ ซึ่งตรงนี้เองทำให้ เราได้ส่งเสริมทางคณะเองก็ได้ส่งเสริมให้ทางชุมชนนะที่อยู่ในพื้นที่ครับซึ่งเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้มีอาชีพเสริมในเรื่องการเป็นนักท่องเที่ยวท้องถิ่นครับเป็น
อืม
นักท่องเที่ยวเนี่ยล่องเรือชมธรรมชาติป่าชายเลน ก็มีรายได้เสริมอีกส่วนหนึ่งนอกจากที่ว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เดินทางเข้ามาได้ง่ายอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถิตินักท่องเที่ยวปีหนึ่งประมาณแสนคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชี้เจนชัดเจนได้ว่าชุมชนโดยรอบไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก ทางโครงการทั้งทางตรงและทางอ้อม
อืม
ครับ
หมายถึงว่าทั้งปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่โครงการนี้
ใช่ครับกว่าแสนคน
กว่าแสนคนเลย โอ้โห เยอะนะคะเนี่ย
ครับผม
ชาวบ้านก็เลยมีอาชีพใหม่เรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่น
ครับ ครับ
ค่ะ ก็นอกจากในเรื่องของการเป็นมัคคุเทศก์ เอ่อ พาคนไปชมตามพื้นที่ต่างๆของโครงการแล้ว เห็นบอกว่าเรื่องของการประมงก็คือเหมือนกับฟื้นคืนกลับมาด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับก็คือจากการที่ มี การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพันธุ์สัตว์น้ำครับ
ค่ะ
ก็พบว่ามีสัตว์พันธุ์สัตว์น้ำหลายชนิดเช่นปลานวลจันทร์ปลา ไอ้ที่เคยเคยหายจาก พื้นที่ป่าชายเลนเดิมซึ่งเป็นพันธุ์ปลาเก่าแก่เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เริ่มค้นพบ นะครับ
อืม ปลานวลจันทร์นี่เป็นปลาท้องถิ่นของของที่นี่เลยไหมคะ
จากการที่ ใช่ใช่ครับ
ตัวขาวๆหน่อยดิฉันเคยเห็น
ปลาเสือปลานวลจันทร์ครับครับผม
ค่ะ อืมก็ก็ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นใช่ไหมคะหัวหน้า
ครับได้มีการเพิ่มเพิ่มมากขึ้นและได้พบเห็น
ค่ะ แล้วอย่างนี้ชาวบ้านสามารถเอ่อในเรื่องของการทำประมงเนี่ยในพื้นที่บริเวณปากแม่น้ำอ่าในตรงที่เป็นป่าชายเลนอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาสามารถมาใช้ประโยชน์ทำอาชีพประกอบอาชีพได้ใช่ไหมคะเก็บหอยเก็บปูได้
ได้ครับเพราะว่าหนึ่งเรา ทางทางพื้นที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยก็จะควบคุมเฉพาะพื้นที่เป็นพื้นที่ดิน สำหรับหน้าทะเลที่เป็นชาย
ค่ะ
ตรงพื้นบ้านเราก็จะ ไม่ได้อ่าเราก็เหมือนกับ ให้ทางราษฎรสามารถเก็บหาหรือหาสัตว์น้ำ บริเวณชายฝั่งได้ได้โดยสะดวกครับไม่ไม่มีการห้ามปรามหรือว่านะครับ
อืม อืมก็คือก็คือสามารถ
สามารถใช้ประโยชน์ได้ได้เลยใช่ครับ
ใช้ประโยชน์ได้ค่ะเพียงแต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้หัวหน้าอธิบายว่าเราจะเป็นส่วนที่อนุรักษ์ไว้สำหรับเพาะพันธุ์
ใช่ครับดังนั้นส่วนนั้นจะเป็นที่ในพื้นที่ป่าชายเลนของเราเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพันธุ์สัตว์น้ำประเภทปูทะเลนะครับ
ค่ะ หัวหน้าคะเอ่อเคยดิฉันเคยเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้แต่ว่านานมากแล้วตอนนั้นเป็น walkway เดินเข้าไปจะได้ยินเสียงมันดังเปาะเปาะเปาะอันนี้มันคือเสียงสัตว์น้ำที่อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นกุ้งดีดขันนะครับ
อ
เสียงเหมือืนคนดีดดีดนิ้วครับ
ม อ๋อนั่นน่ะสิดิฉันนึกว่ามีใครเดินตามแล้วดีดนิ้ว
จะเป็นกุ้งขนาดเล็กบางทีเราไม่ไม่เห็น ไม่เห็นเขาครับไม่เห็นตัวเขาแล้วครับ
ค่ะ
จะมีเสียงตอนที่มันช่วงน้ำแห้ง
ค่ะ
ตอนในป่าพื้นที่ป่าชายเลนก็จะมีการน้ำขึ้นน้ำลงครับ
อ๋อ เป็น
ในช่วงที่น้ำแห้งก็จะได้ยินเสียงชัดเจนมาก
ค่ะเป็นตัว
เหมือนคนดีดนิ้วกล้องนะครับ
เป็น
เป็นกุ้งขนาดเล็กที่มีอ่า ก้ามด้านด้านหนึ่งเป็นลักษณะแบนๆนะ
อืม
เขาเหมือนกับเป็นการเรียกหาคู่หรือแสดงอาณาเขตของตัวเองประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นความสงสัยแต่ตอนนั้นคือไปแบบไม่ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เข้าไปชมแล้วก็รีบออกมาอ๋ออันนี้คือเสียงของกุ้งดีดขันแต่มันจะดังก้องมากๆเลยนะคะดังแบบ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ลั่นเลยดิฉันก็เอ๊ะมันมันคือเสียงอะไรที่มันอยู่ในนี้มองไปก็คือไม่เจอตัวอะไร
ไม่เจอครับ
อืมอย่างนี้
ต้องตัวเล็กมาก
ถ้า ตัวเล็กขนาดไหนคะเล็กกว่าปูก้ามดาบไหมคะหัวหน้า
ประมาณน่าจะเล็กกว่าครับ
อุ้ยตายแล้วแต่เสียงดังมากเสียงใหญ่กว่าตัว
ใช่ครับ
ค่ะเผื่อคุณผู้ฟังไปไปเดินแล้วอาจจะได้ยินเสียงอาจจะสงสัยอันนี้คือเป็นเสียงของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ได้ไหมคะหัวหน้า
ก็จะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งครับเพราะว่าหนึ่งเป็นค่อนข้างที่มี
อืม
ความหลากหลายของพันธุ์สัตว์น้ำ
ค่ะ
ที่ไม่มี คนรบกวนแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าชายเลนเก่าแก่ซึ่ง
อืม
มีระบบรากซึ่งแผ่ขยายไปทั่วมีความสวยงามนะครับ
ค่ะ
และตรงนี้จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำได้ ได้ทางหนึ่งด้วย
อืมก็เรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวอันนี้เราพูดของเรื่องสัตว์กันไปเยอะแล้วแล้วพันไม้ชายเลนที่มีอยู่ในที่นี้นี่มีหลากหลายชนิดเรียกว่ามีถ้าบอกว่ามีเยอะ
ครับผม
หลายสายพันธุ์นี่
ประมาณสิบกว่าชนิดครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกโกงกางใบเล็กและก็พวกต้นโป่งแดงนะครับ
สิบกว่าชนิดเลยนะคะ
เนื่องจากว่าทางทางเราเป็นเป็น เลนตื้น ครับ
ค่ะ
ก็คือบริเวณจะเวลาลงไปในที่ป่าชายเลนก็จะไม่ถึงขนาดเราถึงเอวนะครับประมาณนั้นจะอาจถึงแค่ข้อเข่า
หมายถึงว่าถ้าเราลงไปเหยียบในชายเลนเหรอคะหัวหน้า
จะมีเลนเกิดใหม่ ใช่ครับเขาไม่ได้ยุบถึงขนาดเอวขนาดแบบชายเลนหน้าทะเลที่แบบที่อื่นนะครับ
อืม ค่ะ
และที่นี่มีที่นี่มีลักษณะสำคัญอีกอย่างคือพื้นที่ป่าชายเลนเรามันได้ไม่ได้ติดทะเล จะอยู่ด้านใน
ค่ะ
โดยอาศัยแม่น้ำของปราณบุรีเนี่ยในการที่ว่ามีน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
ที่เราเลี้ยงพื้นที่ป่าชายเลนของเราครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็คือ คือลักษณะของเลนตรงนี้คืออยู่ห่างจากทะเล เพราะว่า เป็นทางที่แม่น้ำปราณจะนำพา
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำเข้ามา มันก็เลยอาจจะเลยไม่ได้ลึก
ป่าชายเลนอยู่ด้านในไม่ติดทะเลครับผม
มาก อืม ค่ะค่ะ ก็เรียกว่ามีความหลากหลาย มีความสวยงาม ทีนี้ถ้า เอ่อ คุณผู้ฟังที่เขากำลังฟังอยู่ ในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะอยากไปเที่ยว เพราะว่าไม่ไกลใช่ไหมคะหัวหน้า อยู่ใกล้ๆหัวหินนี่เอง
ประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับแล้วก็มาจากอำเภอปราณบุรีเช่นเดียวกันก็สิบห้ากิโลเมตรเช่นเดียวกันก็อยู่ตรงกลาง
ห้ากิโล ค่ะ
แต่แต่ต้องเลี้ยวเข้ามาจากเพชรเกษมประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ครับผม
ถ้าอยากไปเยี่ยมชมนี่คือ เอ่อ จะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ของโครงการก่อนไหมคะ หรือว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ ในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอาจจะต้องมีมาตรการคุมเข้ม ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า เรามีมาตรการอะไรบ้าง
โดยส่วนใหญ่ พื้นที่ที่คนที่เข้ามา หรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็จะมีสองส่วน
ค่ะ
ก็คือหนึ่งส่วนนักท่องเที่ยวที่สามารถ walk in เข้ามาได้เลยอีกส่วนหนึ่งก็คือการศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนในพื้นที่โครงการแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงการทั้งบิดของทั้งสองของทั้งสองพระองค์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนังสือแจ้งเป็นหนังสือมาแล้วทางเราเนี่ยจะจัดวิทยากรให้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองก็ในในส่วนของเรื่องเกี่ยวเรื่องการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการคัดกรอง ผู้เข้าเยี่ยมชมนะครับก็คือมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็การใช้เจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆซึ่งเราก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยรักษาความสะอาดในจุดสัมผัสต่างๆที่นักท่องเที่ยวที่สัมผัสตัวเกี่ยวเรื่องการแพร่เชื้ออย่างเช่นพวกลูกบิดประตูพวกน้ำอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้จะบังคับให้ทางนักท่องเที่ยวอาจจะให้สะดวกนิดนึงก็คือเรื่องการสวมหน้ากาก ตามหมายและการเว้นระยะห่างจาก
อา
นักท่องเที่ยวอื่นๆนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ครับผม
ตามมาตรการที่เราดำเนินการกันอย่างเข้มข้นอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เรื่องของ
ใช่ครับ
หน้ากากอนามัยอย่างนี้คือก็
เพื่อความปลอดภัย
ต้องยังต้องใส่ อ่า เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับผม
แล้วในช่วงนี้แอบถามนิดนึงหัวหน้าคะ คนไปเที่ยวเยอะไหมคะ ตั้งแต่มีโควิดระบาดรอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ตอนนี้
ต้องนำเรียนว่าหลังจากที่มีการระบาด ของเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อครั้งแรกหลังจากที่มี การผ่อนปรนให้มีการท่องเที่ยวเข้ามาหรือมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีสถิติท่องเที่ยว ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีท่องเที่ยวเข้ามาเกือบเดือนละประมาณเกือบ สองหมื่น คนนะครับถือว่าเยอะมาก
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการระบาดรอบสองแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวก็งดการเดินทางก็สถิติอาจจะ
ค่ะ
น้อยลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม แต่
แต่ปัจจุบันก็ทางเราก็ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอยู่แล้วก็ตอนปัจจุบันนี้ก็ เริ่มเริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับขึ้นมาครับในในพื้นที่ทั้งทั้งอำเภอหัวหินอำเภอชะอำครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบครับผม
ค่ะ แต่ยังไงก็คือพื้นที่เนี่ยเป็น Open Air เปิดโล่งก็อาจจะ เว้นระยะห่างได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
แม้กระทั่งการนั่งเรือชมธรรมชาติสัตว์ทะเลเราก็ต้องมีการเว้นระยะห่างเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้
ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยว มีโอกาสได้ได้ มีโอกาสเสี่ยงมีความเสี่ยงในในด้านการติดเชื้อครับ
อืมลด
ครับผม
ลดการสัมผัส เพราะว่าอย่างบางพื้นที่อะค่ะ ในเรื่องของการล่องเรือเขาก็จะลดจำนวนคนลง อาจจะเพิ่มเที่ยวอะไรแบบนี้
ใช่ครับ จากแปดคนก็จะเหลือประมาณห้าถึงหกคน
อ่า ที่นี่ก็เหมือนกัน
เว้นนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เผื่อใครวันหยุดใกล้ๆจะถึงนี้ อาจสนใจอาจจะพา คนในครอบครัวไปเยี่ยมชมที่นี่ได้
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ พันกว่าไร่นี่กระจายกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆได้ ไปเดินชมป่าชายเลนชมธรรมชาติ อาจจะได้ ตอนนี้จะได้ยินเสียงกุ้งดีดขันไหมคะหัวหน้า
ช่วงหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะได้ยินครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีน้ำขึ้นน้ำลงแต่ว่าช่วงที่ฤดูมรสุมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำเขาก็จะเป็นน้ำหนุนตลอดน้ำทะเลหนุนเพราะฉะนั้น
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงของเขาครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรไม่ได้ยินเสียงไปชมสัตว์ชายเลนชนิดอื่นก็ได้มีทั้งปู ก้ามดาบปูแสมปลาตีนที่อยู่ในพื้นที่
ใช่ครับปูแสมเนี่ยมันจะมี สีต่างๆ
ค่ะ
ก็มีทั้งหมดสิบชนิดด้วยกันก็สามารถชมได้ทั่วไปครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จัดทำขึ้นมานานแล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน ทิ้งไว้ให้นะคะ ที่ทำไว้ให้เนี่ย
ครับ
ประชาชนก็ได้รับประโยชน์อย่างมากมายทีเดียว ทั้งคนในพื้นที่แล้วก็อย่าง อย่างดิฉันคนนอกพื้นที่ก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ด้วย
ครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้าสมศักดิ์มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยนะคะ
ครับผมครับครับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยี่ยมถึงพื้นที่เลยค่ะ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณหัวหน้าสมศักดิ์มากๆนะคะ ที่มาช่วยเล่าแล้วก็บรรยายให้เราเห็นภาพถึงสถานที่แห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ให้เนี่ยได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่อย่างดิฉันเองได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว รวมถึงคุณผู้ฟังนะคะ ที่หาเวลาไปท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ถ้ายังไม่มีโปรแกรมตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าสามารถเดินทางไปศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าไม้ ให้ลูกๆหลานๆหรือคนในครอบครัวได้สัมผัสธรรมชาติณจุดที่พระองค์ทรงทำไว้ให้เรานะคะต้องบอกว่าใครที่อยากฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ Facebook Fanpage เจ เอส หนึ่งร้อย และทาง YouTube Channel ของ เจ เอส หนึ่งร้อย นะคะและติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีได้ใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ